สวัสดีครับ พบกันใน อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ กับเจ้า Master Kilominx ลูกเดิมนั่นเอง ในขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ เราจะต้องต่อเรียงชิ้นเอทในหน้าที่เรากำลังมองนะครับ แกนดำยังคงอยู่ด้านบนนะครับ และขาวอยู่ใต้ลูก วางลูกแบบนี้ ผมกำลังจะจงใจเริ่มที่สีส้มนะครับ และอยากให้เพื่อนๆนะครับทำเหมือนกันไปเลย จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ผมจะมองแกนสีส้ม และแกนสีฟ้าจะอยู่ซ้ายมือแบบนี้ ต้องทำให้ทั้งสองด้านนี้นะครับ มีชิ้นเอทเข้ามาต่อเรียงนะครับ แน่นอนนะครับว่าชิ้นแรกไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราเพียงแค่บิดแกน U ให้เอทสีส้มมาต่อเรียงข้างหน้าเรา แบบนี้ ตอนนี้เอทสีส้มครบแล้วใช่ไหมครับ ทั้งห้าชิ้นนะครับ จากนั้นผมจะจงใจและต้องการนะครับ ที่จะอยากได้สีฟ้ามีชิ้นเอทต่อเรียงครบนะครับ และชิ้นเอทสีฟ้านะครับ ก็อยู่ขวามือของผม ใครที่เป็นแบบนี้ให้เตรียมทำตามได้เลยนะครับ ผมจะใช้สูตรที่มีชื่อว่าผลักออกไปนะครับ จะเป็นการผลักสีฟ้านะครับ ไปด้านนี้ สูตรมีดังนี้นะครับ R ขึ้น U ซ้าย R ลง U ซ้าย R ขึ้น U ขวาสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง R ลง โอเคนะครับ ตอนนี้เอทสีส้มนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่เอทสีฟ้านะครับ ถูกเตะออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เลย หลังจากที่เราผลักชิ้นสีฟ้านี้นะครับ ออกไปได้แล้วหนึ่ง step นะครับ ผมจะใช้สูตรที่มีชื่อว่าดึงเข้ามา สูตรนี้จะดึงชิ้นเอทสีฟ้านะครับ ที่ผมต้องการจากตรงนี้นะครับ ดึงมาตรงนี้ และดึงไปอีก step ใครที่มีหนึ่งหน้านะครับ ต่อเรียง แล้วกำลังเล่นหน้าที่สองนะครับ ชิ้นเอทที่ต้องการอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ให้ทำตามได้เลยนะครับ ผมจะใช้สูตรที่มีชื่อว่า ดึงเข้ามา เริ่มเลยนะครับ R ลง U ขวา R ขึ้น U ขวา R ลง U ขวาสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม R ขึ้น U ขวา โอเคนะครับ สังเกตว่าสีส้มยังไม่เสียหายนะครับ และชิ้นเอ็ดสีฟ้าที่เมื่อสักครู่นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ ถูกดึงเข้ามาด้านซ้ายแล้วนะครับ หนึ่ง step แบบนี้เลย ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรดึงเข้ามานะครับ เริ่มเลย R ลง U ขวา R ขึ้น U ขวา R ลง U ขวาสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม R ขึ้น U ขวา โอเคนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เกิดดาวคู่แล้วนะครับ นั่นคือสีส้มและสีฟ้าที่ต่อเรียงนะครับ เกิดเป็นดาวคู่ติดกันแบบนี้เลย เยี่ยมเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ดาวคู่แล้วนะครับ หนึ่งดวงอยู่หน้าเรา แบบนี้ อีกดวงหนึ่งอยู่ซ้ายมือแบบนี้ เป็นดาวคู่แบบนี้นะครับ ลองดูด้านอื่นๆนะครับ บางครั้งนะครับ ด้านอื่นๆ อาจยังไม่ต่อเรียง เห็นไหมครับว่า หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่งนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าผิดสามจุดแบบนี้ให้ทำตามผมได้เลย แต่ถ้าแบบอื่นนะครับ หรือผิดแค่สองตำแหน่งให้รอไปก่อนนะครับ ผมจะกลับไปตั้งหลักที่ด้านสีส้มที่ชิ้นเอ็ดครบนะครับ สีฟ้าอยู่ซ้ายมือเอ็ดครบ และที่เหลือยังผิดหมดนะครับ ทั้งสามด้าน ผมจะใช้สูตรที่มีชื่อว่าผลักออกไปนะครับ เริ่มเลย R ขึ้น U ซ้าย R ลง U ซ้าย R ขึ้น U ขวาสองครั้ง หนึ่ง สอง R ลง โอเคครับ สังเกตว่าด้านข้างมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เอ็ดส้มยังต่อเรียง ฟ้ายังต่อเรียง ส่วนด้านอื่นๆ ชิ้นเอ็ดต่อเรียงแล้วนะครับ เขียวถูกต้อง ชมพูเรียบร้อย ครีม เยี่ยมไปเลย แต่ก็อาจจะมีบางคนนะครับที่ยังผิดสามจุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆใช้สูตรผลักออกไปอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ เขาก็จะมาต่อเรียงแบบนี้ถูกต้องนะครับ และตอนนี้นะครับอาจมีเพื่อนๆบางคนนะครับที่ข้างหน้าต่อเรียง ด้านซ้ายต่อเรียงนะครับ เป็นดาวคู่ แต่ด้านที่เหลือนะครับ กลับพบว่ามีอีกหนึ่งด้านนะครับที่ชิ้นเอ็ดต่อเรียงแล้ว และก็มีด้านที่ผิดในลักษณะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้ สังเกตนะครับว่าเอ็ดทั้งสองด้านนี้อยากที่จะสลับที่กัน วิธีแก้นะครับ ให้เราทำการวางหน้าที่ผิดไว้หน้าเรานะครับ แบบนี้ และด้านผิดอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามทันที หรือขวาหลังแบบนี้เห็นไหมครับ สูตรแก้ผิดตรงข้ามแบบนี้นะครับ ในสูตรจะมีสัญลักษณ์ R พิมพ์เล็กนะครับ นั่นหมายถึงแกนนี้แกนเดียวนะครับ แกนนี้แทนด้วย R พิมพ์เล็กนะครับ แกนเดียว สูตรมาครับ R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง เฉพาะ R เล็กนะครับ U ไปซ้ายสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง R เล็กนะครับ ลงหนึ่งครั้ง U ซ้ายหนึ่งครั้ง R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง U ซ้ายสองครั้ง หนึ่ง สอง R เล็กลงนะครับสองครั้ง หนึ่ง สอง U ไปซ้ายสองครั้ง R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง U ไปซ้ายหนึ่งครั้ง R เล็กลงหนึ่งครั้ง U ไปซ้ายสองครั้ง สุดท้ายนะครับ R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าชิ้นเอทเมื่อสักครู่นะครับที่อยู่ตำแหน่งนี้ ถูกย้ายไปตรงกันข้ามแล้วนะครับต่อเรียงสวยงาม เราก็จะได้ส้มต่อเรียงฟ้าต่อเรียงและที่เหลือที่ชิ้นเอทนะครับถูกต้องทุกด้านนะครับได้แบบนี้เยี่ยมเลยนะครับ ในกรณีที่สีที่หนึ่งต่อเรียงเอทแล้ว ด้านซ้ายต่อเรียงเกิดดาวคู่ลองมาดูด้านอื่นๆนะครับ ด้านนี้ยังผิดนะครับ ด้านนี้ก็ผิดเช่นกัน แต่ด้านสุดท้ายต่อเรียงกลายเป็นว่านะครับเหลือสองด้านที่ยังผิด เรียงติดกันสามหน้าถูกต้องนะครับหนึ่ง สอง สามถูกนะครับชุดนี้ถูกทั้งหมด และมีสองด้านนะครับที่ยังผิดใกล้กันนะครับ ผมจะมองด้านที่ผิด และอีกด้านที่ผิดจะอยู่ขวามือนะครับ ในสูตรจะมีคำว่า R เล็กนะครับหมายถึงเฉพาะแกนนี้เท่านั้นนะครับ เริ่มนะครับ R ใหญ่ขึ้น U ซ้าย R ใหญ่ลง U ขวา R เล็กขึ้น U ซ้ายสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง R เล็กลงนะครับ U ซ้าย R เล็กขึ้น U ซ้ายสองครั้ง R เล็กลงสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง U ซ้ายสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง U ซ้ายหนึ่งครั้ง R เล็กลงหนึ่งครั้ง U ซ้ายสองครั้ง R เล็กขึ้นหนึ่งครั้ง U ซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้น R ใหญ่นะครับ ขึ้นหนึ่งครั้ง U ขวา R ใหญ่ลงนะครับ โอเคนะครับสังเกตเอทสองชิ้นนี้มีการสลับกันแล้วเรียบร้อยนะครับจากที่ผิดติดกันใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้สีส้มและสีฟ้าเป็นดาวคู่แบบนี้ตามด้วยนะครับด้านอื่นๆนะครับมีเอทต่อเรียงครบเรียบร้อยนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ